อะไรกันครับเนี่ยวันนี้นะคะรถเทิร์นคันแรกของประเทศไทย Kia Carnival อยู่ที่ร้านไลออนคาร์แล้ววันนี้บอกเลยนะคะว่าใครกำลังหา Kia Carnival 7 ที่นั่งแท้ๆป้ายทะเบียนดำแบบนี้นะคะอย่าพลาดห้ามไปที่ไหนเลยเพราะวันนี้นะคะบอกเลยว่าส่วนต่างจากป้ายแดงเกือบ1 ล้านบาทกันเลยนะคะและรุ่นนี้ทำไมถึงแพงทำไมถึงปังและลูกค้าอยากได้นี่การมาให้ดูเลยว่า ของที่คันนี้มีนะคะออปชั่นอะไรแล้วก็บอกเลยว่าเอกสารสำคัญต้องมีต้องโดนอย่างแรกเลยนี่ อะไรลูกค้าเล่มทะเบียนจ้า ทำไมคันนี้ถึงมีเล่มทะเบียนแล้วก็เพราะว่าเจ้าของซื้อสดมานั่นเองลูกค้าเป็นมือแรกเลยนะการบอกเลยนี่การให้ดูเลยค่ะลำดับที่1กันเลยนะคะเขาซื้อสดมาเลยนะคะซื้อสดลูกค้ารู้ไหมคันนี้ป้ายแดง 2.99 ล้านนะคะอีกหมื่นเดียว3 ล้านอ่ะ บอกเลยว่าแพงมากนะคะเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนี่หน้า18ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะหน้า18สวยๆแบบนี้เลยนะมือเดียวของจริงแล้วก็คันนี้นะคะภาษีพรบปี69แล้วด้วยนะคะแล้วก็รถบ้าน 100% เจ้าของมือเดียวกุญแจก็ต้องครบ2ชุดเลยนะคะโหกุญแจสำรองมีโค้ดเลยยังไม่เคยใช้งานเลยนะคะและโอ้โหบอกเลยคู่มือนี่ครบมากคู่มือยังห่อพลาสติกอยู่เลยลูกค้านะคะ จะพลาดได้ยังไงกับ Book Service นั่นเองนะคะวันนี้การเปิดหมดเลยเพราะว่าลูกค้าจะได้รู้เลยว่าคันนี้นะคะสวยจริงนะคะนี่เข้าศูนย์ตลอดเพิ่งจะเข้ามาเมื่อเดือนเมษาปีนี้นี่เองนะคะรอบล่าสุดและเกียร์นะคะ รับประกัน5 ปีหรือว่า 150,000 กิโลนั่นเองนะคะและที่สำคัญสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดการเน้นย้ำเลยนะลูกค้าซื้อสดนะคะมีประกันป.1 ถึงเดือนธันวาปีนี้นะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อสดเลยนะคะและอย่างเงี้ยจะพลาดได้เหรอลูกค้าเอกสารครบๆแบบนี้และบอกเลยนะคะว่าได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะมีเล่มโอนได้ 100% เป็นรถเกรด A 5 ดาวแน่นอนและการจะระบุให้ในสัญญาเลยนะคะว่านะคะรถของเราสวยจริงโครงสร้างเดิมและคันนี้การขอพูดเลยว่าสีเดิมทุกชิ้น ทำไมถึงพูดอย่างนั้นกล้าพูดอย่างนี้เพราะอะไรลูกค้ามาดูนี่ นี่การให้ดูเลยนะคะ ในกล้องอ่ะการไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เพราะว่าเขาติดฟิล์มกันรอยรอบคันนั่นเองนะคะมูลค่าครึ่งแสนกันเลยลูกค้า นี่และตัวโฉมปัจจุบันนะคะ การอยากให้ดูกระจังหน้าสวยมากนะคะนี่กระจังหน้าหรูหรามีระบบกล้องรอบคันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ ไม่เคยดูนะคะ7ที่นั่งแท้ป้ายทะเบียนดำ การบอกเลยว่าวันนี้จะเป็นมือสองคันแรกของประเทศไทยนะคะ ออปชั่นดียังไงแล้วบอกเลยภายในสวยสุดหรูมากๆนะคะ ขับไปไหนไม่ผิดแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็น 7 ที่นั่งแท้ๆนะคะ นี่ภายในจะได้สีน้ำตาลสุดหรูสีของเกียร์นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าหรูหราตามชื่อเลย รุ่นนี้จะเป็น SXL Luxury นั่นเองลูกค้าดูภายใน หน้าจอเขาจะเชื่อมต่อกันเลยลูกค้าเป็นดิจิตอล 100%แล้วนั่นเอง และไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าพวงมาลัย multifunction นะคะ มี Adaptive Cruise Control แล้วด้วยหน้าจอมีแสดงกล้องรอบคันนะเดี๋ยวการจะเปิดให้ดูเลยนะคะ นี่แสดงกล้องรอบคันกันเลยนะคะ แล้วแอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้แล้วการบอกเลยเกียร์ของ รุ่นนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าสวยมากนะคะ และใครอยากได้บอกเลยต้องรีบต้องไว และที่สำคัญเป็นเบาะ VIP 7 ที่นั่งแท้ อันนี้ 7 ที่นั่งแท้จากโรงงานนะลูกค้าสุดหรูมากนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วย เพราะเขาเป็นรุ่นของ Luxury นั่นเองนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดบอกว่าคุณการจะคันแรกได้ยังไง เคยเห็นโอ้โหขายมาตั้งนานแล้ว ต้องบอกก่อนว่าอันนั้นเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ เป็นรุ่นของ 11 ที่นั่งนะคะ แต่พอ 7 ที่นั่งเนี่ย เขาเพิ่งจะเปิดตัวเมื่อปลายปีนี้เองนะคะ นี่มาพร้อมด้วยระบบซันรูฟนั่นเอง วันนี้การบอกเลยว่า ราคาดีราคาโดนและออปชั่นโดนแน่ๆ ประตูไฟฟ้าถึง 3 บานกันเลยนะคะ บอกเลยว่าใครไม่เคยเห็นการพับเบาะ นี่7ที่นั่ง เอ๊ะและ7ที่นั่งจะพับทำไม ลูกค้าบอกเลยนะคะ ลูกค้าจะนั่งแบบนี้ก็ได้การให้กล้องส่องเข้าไปให้ดูว่าจะนั่งเป็น 7 แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นั่ง 7 ไว้ของดีกว่า พับง่ายมาก นี่พับไปอย่างนี้ก่อนนะคะ อันนี้การต้องทำให้ดูเพราะว่ามันคือออปชั่นใหม่แบบใหม่จริงๆนะคะ แล้วก็ดึงมาลงมาลูกค้า นี่ดึงลงมาเลยแค่นี้เองนะคะ นี่ไม่ยากเลยนะคะ การมองว่าง่ายกว่าเกียร์ 11 ที่นั่งตัวเก่านะ นี่เป็นไง เป็นไงคะ โอ้โห ไปเที่ยวไหนดี ไว้ของได้ขนาดนี้ลูกค้า คืออันเนี้ยตอบโจทย์คนที่แบบชอบขนของตอบโจทย์การเลย บอกเลยนะคะ คนที่ชอบขนของชอบความเป็น VIP นะคะ บอกเลยคันนี้คุ้มมากนะ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย และอย่างที่บอกลูกค้า คันนี้ป้ายแดง 2,990,000 บาทนะคะ เกือบ 3 ล้านนะคะ วันนี้ การจัดให้เลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,990,000 บาทเท่านั้นลูกค้าถูกมากนะคะลดไม่ถึงปีนะลดไปแล้วราคา 1 ล้านนะคะ โอ้โห คุ้มไหมลูกค้า แค่เพียง 1,990,000 บาทเท่านั้น เป็นการก็ซื้อนะ เพราะว่าได้ทะเบียนดำแท้ๆนะคะ แล้วสีเดิมทุกชิ้น นะคะ ไม่น้อย เจ้าของมือเดียวมีเล่มทะเบียนให้เลยนะคะ กุญแจครบ 2 ชุด เอกสารคู่มือ book service ครบนะคะ บอกเลยว่าใครให้มากกว่านี้อีกนะคะ การถึงได้บอกว่าคันนี้ โอ้โห ซื้อสดยิ่งคุ้มลูกค้า เพราะว่าซื้อสด ร้านการไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ และซื้อจัดไฟแนนซ์การบอกเลยนะคะ คันนี้ ไม่ต้องมาคุยเรื่องป้ายแดงกันนะ เพราะว่ามันลดลงไปแล้ว 1 ล้าน ยังไงก็คุ้มนะคะ จะซื้อฟรีดาวน์ก็ได้ การแอบกระซิบเลยนะว่าคันนี้ไฟแนนซ์ให้ยอด 2 ล้านกว่านะลูกค้า นั่นคืออะไร ใครจะจัดเกินเอาไปแต่งรถได้นะ บอกเลยนะคะ วันนี้การขาย โอ้โห ต่ำกว่าราคาที่ไฟแนนซ์ให้อีกนะ ใครอยากได้นะบอกเลยราคาดี ฟรีดาวน์ได้ด้วยออกรถ0 บาทของจริง หรืออะไร หรือจะดาวน์เพิ่มก็ได้นะคะ จะดาวน์เยอะดาวน์น้อยนะคะ และจะสูงสุดได้ 7 ปีเลยนะคะ ดอกเบี้ยก็ถูกเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้น ฟรีดาวน์ ลูกค้าเครดิตดีก็ดอกเบี้ย 2.79 ท้าชนเลยนะคะ บอกเลยว่าใครอยากได้คันนี้ ราคา 1,990,000 บาทเท่านั้น การบอกเลยว่าคุ้มแล้วไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว และบอกเลยว่าคันเดียวในท้องตลาดใครอยากได้ต้องรีบต้องไวเพราะร้านแล้วค่ะ ตอนนี้มีคันเดียวเท่านั้นลูกค้า